ค่ะภารกิจสำหรับป สาม วันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านคำที่มีคำควบกล้ำนะคะ โดยออกเสียงให้ถูกต้องและชัดเจนนะคะ ตัวอย่างการอ่านนะ เดี๋ยวคุณครูจะลองอ่านให้ฟังนะคะ ว่าคำควบกล้ำแท้นะคะ แล้วก็คำควบกล้ำไม่แท้เราจะอ่านยังไงดีนะคะตรอ อัวจอตรวจ ตรออาตรา ตรวจตรา ตรอไอไตรไม่เอกไตร ตรอองอตรอง ไตรตรอง ปรอะประ ปรอายอปลาย ประ ปลาย คำพวกนี้เป็นคำควบกล้ำแท้ เพราะฉะนั้นเราจะออกเราจะออกเสียงรอเรือไปด้วยนะลูกนะ อันนี้เรามาลองฝึกอ่านรอเรือกันด้วยเนาะนะคะ รอเรือแล้วก็ลอลิงนะคะ ตัวคำควบกล้ำจะมีจะสังเกตได้นะคะ มันจะมีรอเรือ ลอลิง และวอแหวนอยู่ในคำคำนั้นนะคะ ต่อไปค่ะวิธีการอ่านตัวนี้นะคำว่าเปรมปรี ปรเอมเปรม ปรอีปรี เปรมปรีคำที่มีตัวการันนะคะ นักเรียนตัดทิ้งไปเลยไม่อ่านนะคะ ให้นักเรียนข้ามไปเลยนะคะ ก็คือเวลาอ่านก็อ่านปรเอมเปรม ปรอีปรี เปรมปรี อย่างนี้นะคะ ต่อไปไปดูตัวที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้บ้างนะคะคำควบกล้ำไม่แท้คือเขาจะไม่พูด ตัว รอเรือลอลิงในคำคำนั้นนะคะ อย่างเช่นคำนี้บอเอดอเบ็ด สอรอเอจอเสร็จ เวลาเราออกเสียงเราออกเสียงว่าเสร็จ เราไม่ออกเสียงว่าสเร็จอย่างนี้นะคะ คือเวลาเราออกเสียงเราตัดรอเรือทิ้งไปเลยนะคะ ต่อไป ทรอแอกอแทรก ทรอตัวนี้ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนนะคะ จะอ่านว่าซอแอกอแทรกก็ได้นะคะ หรือจะอ่านเป็นทรอแอกอแทรกก็ได้ แต่ยังแต่ให้นักเรียนทำความเข้าใจว่ายังไงก็ตามมันออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ในตัวนี้นะ สอรอเอาเสา เสาไม้โทเศร้าอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องออกเสียงว่าสะเร่าอย่างนี้ไม่ต้องนะคะสรอยอสอยสอยไม้โทสร้อย เศร้าสร้อย จรออีงอ จริง จอไอ ใจ จริง ใจ ไม่ต้องออกว่าจริง ใจ อย่างนี้ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องออกเสียงรอเรือ อันนี้ก็เป็นคำควบกล้ำที่ไม่แท้นะคะ อันนี้ไม่แท้ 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 อันนี้ไม่แท้นะคะ เสแซงนะสอเอเสสอสอรอแองอ แสง แสงไม้โท แซง ทอรออุดอ สุด หรือซออุดอ สุดก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้มีคำหนึ่งที่นักเรียนผิดกันนะคะคำว่านิทราคำนี้อ่านว่านิทราออกเสียงทอรอพร้อมกันมันจึงเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ออกเสียงว่านิซานะคะ เราออกเสียงว่านิทราคำนี้จึงจัดว่าเป็นคำควบกล้ำแท้นะคำควบกล้ำไม่แท้คืออะไรคือคำควบกล้ำที่ไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มันแทรกซ้อนอยู่ในตัวนั้นเช่นรอเรือที่อยู่ในคำนั้นๆเราไม่ออกเสียงแทรกก็แทรกแทรกก็ออกเสียงเป็นซอโซ่ไปเลยอย่างเงี้ยนะคะเราไม่ได้ออกเสียงรอเรือไงเขาก็เลยเรียกว่าไม่แท้ถ้าแท้จะต้องออกพร้อมๆกันนะคะ พลัดพรากผลัดเปลี่ยนอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยแท้นะคะให้นักเรียนอ่านตั้งแต่คำแรกเลยนะจนถึงคำสุดท้ายในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะแล้วถ่ายวิดีโอส่งมานะคะไม่ต้องตื่นเต้นนะทีละบรรทัดก็ได้นะคะช้าๆก็ได้นะคะแต่พยายามฝึกออกเสียงนะคะจริงจริงอยู่ว่าในชีวิตจริงเราอาจจะไม่ได้ออกเสียงเนี่ยอย่างที่ครูแต้วเนี่ยมันชินเกิดความเคยชินไม่ได้ออกเสียงรอเรือตลอดเวลาแต่เราต้องรู้นะว่าความแตกต่างเวลาที่เราจะแยกมันออกจากกันอ่ะมันจะต้องอ่านยังไงนะคะเราจะไม่อ่าน เราจะไม่อ่านจำไปผิดๆเช่นจริงใจอย่างนี้ไม่เอานะคะโอเคค่ะ